ใครบางคนเคยบอกว่ารักฉันมากมายแต่พอนานไปทำไมจากรักกลายเป็นเกลียดก็เป็นคนดีก็เป็นคนมีความฝัน
ครับก็สมัยวัยรุ่นก็ของผมจะเป็นช่วงชีวิตแห่งดนตรีมีแต่ดนตรีเท่านั้นเลยตอนอยู่โรงเรียนเก่าเนี่ยทุกคนก็จะเรียกผมว่าตาแปะเฝ้าถ้ำคือพอไปเรียนปุ๊บเนี่ย พักเที่ยงเอาแล้วเล่นบาสเสร็จ3 โมงปุ๊บกลับบ้านเลยผมไม่ยุ่งกับใครเลยแล้วก็กลับซ้อมกีตาร์เล่นดนตรีกับเพื่อน ประกวดตลอดแฟนก็ไม่มีนะฮะคือไม่มีเรื่องความรักอะไรกิ๊กก็ไม่มีพอเข้าม.4 ปุ๊บก็มีโอกาสไปเข้าที่มหิดลที่เป็น วิทยาลัยดนตรี
อยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการสิ่ง
ก็ชีวิตวัยรุ่นผมตอนมัธยมก็ ไม่เรียนครับ นั่งหลังห้อง หลับ เพราะว่าติดเกมครับ มันเด็กติดเกม ผมจบมาได้ไงผมยังไม่รู้เลย ผมดีที่ผมได้ไปเรียนแบบกีตาร์คลาสสิกจริงจัง ทำให้สอบเข้ามหิดลได้ คือมันชีวิตมันก็หาหลักอะไรให้ชีวิตสักอย่างหนึ่งที่มันดีๆฮะ มันก็จะโอเค
ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน
ก็สมัยช่วงเรียนนะครับ ก็ได้เข้ามาวงดุริยางค์นะครับแต่ซ้อมดนตรีซะเยอะก็จะเริ่มเล่นดนตรีตั้งแต่เด็กๆเลยครับก็ช่วงม.ต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เราเน้นทำกิจกรรมซะเยอะอะไรอย่างเงี้ยจนไม่สนใจการเรียนของพี่โฟเขาเรียกว่าตาแป๊ะเฝ้าถ้ำของผมเรียกว่าณเดชน์เฝ้าถ้ำ
ก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปครับเล่นดนตรีเหมือนเพื่อนๆน้องๆเรามาอย่างเงี้ย วีรกรรมเยอะมากไม่รู้จะเอาเรื่องไหนคือผมเป็นคนชอบแกล้งคนมากอย่างสมมติว่ามีเด็กเนิร์ดๆนะฮะเด็กเนิร์ดๆเรียนเก่งเนี่ยเขาก็จะเป้หนักๆเราก็จะไปเอาอิฐเอาหินเนี่ย ใส่เข้าไปในเป้มันเพิ่มความหนักให้มันอีก แล้วก็นั่งรถเมล์กลับบ้านไป
มาเปิดมา
เปิดมาโอ้โห
โอ้โห
อิฐ
สักครั้งอยู่หันใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร
เด็กๆผมช่วงมัธยมจะทำอะไรแบบเยอะมาก ก็เรียนดีนะครับแต่ว่าตั้งใจเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็ตั้งใจทำกิจกรรมด้วย โอเคเราเริ่มอยู่โรงเรียนมาสักพักหนึ่งกิจกรรมก็เริ่มเข้ามาดนตรีก็เริ่มเข้ามาในช่วงนั้นเหมือนกัน ก็เริ่มไปเป็น นักร้องนำของวงดนตรีหนึ่งในช่วงม.ต้นคือเขาก็เป็นรุ่นพี่อะไรเงี้ยครับเขาก็ชวนไปร้อง ชอบเล่นกีฬาด้วยเล่นกีฬาเตะตะกร้อทุกเย็นอะไรเงี้ยครับกับรุ่นพี่ ความรักก็มี ตอนม.4 อะไรเงี้ยคลั่งไคล้เขารักมากอะไรเงี้ยครับทุกอย่างดูเป็นเรื่องใหญ่โตสำหรับผมหมด เฮ้ยเหมือนจะเป็นเด็กเครียดตั้งแต่เด็กนะครับเป็นคนจริงจังเออใช่ ก็ใช้ร่างกายใช้หัวใจกับทุกเรื่องให้เต็มที่รู้เพราะว่าบางคนน่ะ เขาก็ทำใช้ชีวิตแบบอยู่ในห้องเรียนตามตำราเรียนอ่ะเขาก็คิดว่านั่นแหละสิ่งที่ครูเขาสอนสิ่งที่เขาบอกนั่นมันคือ
อืม
มันจะต้องเป็นอย่างนั้นอ่ะเราจะใช้ชีวิตแบบนั้นหรือเปล่าถ้าเรายังเลือกได้อ่ะน้องๆควรจะต้องรีบฉกฉวยเวลา ที่ตัวเองมีตอนเนี้ย
อืม
ให้มาก
สุขอยู่หนใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการ
JUZZ Magazine.
ซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด